สี่โมง น่าจะชั่วโมงครึ่ง น่าจะ
รวมๆชั่วโมงกว่าแล้วครับชั่วโมงครึ่งเกินแล้วครับ ตอนนี้เวลาสิบห้า ห้าแปดห้าเก้าแล้วครับ จะสี่โมงเย็นแล้วครับ เอาไม่ได้ยินเหรอ เอาโมดบินตรงไปอีก โมดบินตรงไปถึงบกพัน
บินตรงไปบินตรงไป บินตรงไปที่กบบกพัน มอดบินตรงไป เฮ้ยทำไมไม่ได้ยิน
มีปัญหาโมด เปิดจุดยัง โมดบินตรงไปที่บกพันนะบินตรงไป ตรงไปนู่นบกพัน
อยู่บนหาว่าคุณมันไม่ได้ยินหรอก บินตรงไปที่บกพันนโมดนะ
ลองให้สั่นขาดูซิได้ยินไหม
โมดโมดได้ยินไหมเนี่ยได้ยินไหม ได้ยินเบานะต้องหาเปิดวอลลุ่มใหม่แล้วไม่งั้นก็เอาเอียร์บัดใส่หู
อ้าวปายศปายศ
ครับพ่อขวาไว้ทวนลมแล้วก็เหยียบ speed bar หน่อยก็จะดีนะครับพ่อ ขวาไว้ทวนลมนะครับพ่อครับแล้วเหยียบ speed bar ครับผมเหยียบ speed bar ช่วยด้วยครับ ตรงนั้นเป็นช่องช่องรีดลมผ่านไปครับ ครับชู control ให้สุดนะครับแล้วก็เหยียบ ครับสวยงามครับวิ่งไปแล้วครับ
คุณหมอโทรมาบอกว่าจะขอเรียนสักสิบปี
สิบปีก็เป็นศาสตราจารย์ด็อกเตอร์แล้ว
เที่ยวหน้ามานี่ขอร่มเยอรมันหนึ่งหนึ่งหนึ่งชุด พร้อมจ่ายเงินสดเลย
ทำไมคนชอบแต่ร่มเยอรมันกัน
บินแล้วมัน
ร่มมีตั้งเยอะแยะเอาไม่เอาแต่เอาแต่ร่มเยอรมัน คนไทย เสียงโมดบนไม่ได้ยิน
ได้ยินแล้วนะโอเค บินตามลายแล้วเนี่ยตามความเข้าใจของเราโมดเอ้ย บิน relax ไปอยากจะบินก็บินไปแต่ให้ถูกต้องตามลาย บินอยากจะบินก็บินไปเลยจะได้ไม่ซีเรียสเหมือนกับต้องมาทำตามคำสั่งผม แต่บางครั้งผมเห็นว่าดีก็ควรที่จะฝึกบางอย่างที่เนี่ยอย่างเนี้ยมีความสูงขึ้นไปแต่ปล่อยมันความสูงขึ้นไปก่อน แล้วก็แต่งซ้ายไปนิดนึง นั่งอยู่ใน harness ให้เต็มที่เอาก้นเข้าไปให้สุดแล้วก็บินตรงไปที่กบกพันก่อน ได้ความสูงแบบนี้นะครับให้ตรงไปเรื่อยให้ห่างเขาไปก่อนแล้วค่อยค่อยวนสามร้อยหกสิบองศา
ลมบนมันแรงขึ้นนะครับตอนนี้ ground speed ได้ประมาณไม่เกิน หกห้าหกนะครับบางทีก็อยู่ศูนย์นะครับ ระวังนิดนึงเวลาเข้าไปที่สันนะครับเตรียม speed bar ด้วย
ครับเป็นไปได้ให้บินอยู่หน้าเขาอย่างนั้นแหละครับถูกต้องแล้วครับ